สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนท่าดิบเพลงกลัวพ่อว่านะคะ เพลงนี้เป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์ค่ะ แล้วก็ในเพลงนี้จะมี8จังหวะทั้งหมด 5 ชุดนะคะ เดี๋ยวนัดหันหลังให้นะคะ เริ่ม8ที่1นะคะ เริ่มขาขวานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2นะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 8ที่3นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไป8ที่4นะคะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่5 8สุดท้ายนะคะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ครบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวน่าจะมาทำต่อเนื่องให้ครบทั้ง4ทิศเลยนะคะ เริ่ม8ที่1ใหม่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2ค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ทีนี้8ที่1ใหม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 8ที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4ค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่5 8สุดท้ายค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ทีนี้เริ่ม8ที่1ใหม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 8ที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่5 8สุดท้ายค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ครบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ